สวัสดีค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะคุณผู้ชมวันนี้หญิงแย้เป็นสาวผมตรง คือวันนี้จะมาเมาท์มอยในเรื่องของสีผมนั่นเองค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าหญิงแย้เป็นคนที่ปลื้มปริ่มในการทำสีผมมาก ทำมาทุกสีแล้ว ตั้งแต่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเฮ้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 นั่นมันรุ่งแหมนั่นก็เกินไปนะคะ แต่ต้องบอกกันเลยว่าทำมานานทำมาตั้งแต่คุณครูอนุญาตให้หนูหนูทำก็คือสมัยมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ สีม่วงยังเคยมาแล้วเลยโย แต่สีผมที่เข้ากับหนังหน้า <laughs> ที่เข้ากับผิวหน้า <laughs> ที่เข้ากับหน้าของแย้ที่สุดนะคะ ก็คือเป็นสีแบบนี้เลย บลอนด์ทอง น้ำตาล แล้วก็อาจจะเป็นประกายส้มอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นส้มๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีประกงประกายก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาของแย้คืออะไรล่ะ ดูดิ แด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  แต่แดแต่แดนแต่แดน โคนดำโผล่แล้วนี่ ฮัลโหล สวัสดีสีดำเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เราไม่ควรจะปล่อยให้มีสิ่งนี้อยู่บนศีรษะของสาวสวยอย่างหญิงแย้นานจนเกินไปนะคะ วันนี้หญิงแย้ก็เลยมาโชว์การเปลี่ยนสีผมแบบประหยัด save money ทำกันที่บ้านได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ หญิงแย้เลือกใช้นี่เลย เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆของหญิงแย้นะคะ ซื้อมาใช้กันเยอะมาก แล้วทุกคนก็บอกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ง่ายและดีแล้วก็ราคาโอเคนะคะ ก็เลยในฐานะเป็น beauty blogger ตัวน้อยๆค่ะ หญิงแย้ก็เลยต้องซื้อมาลองกันบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแอบลองไปแล้วแหละ <laughs> แต่รอบนี้ก็เลยมาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูดีกว่าว่าจุดเด่นของ Liese Bubble Hair Color คืออะไร ต้องบอกว่าเขามีส่วนผสมของน้ำผึ้งทำให้ผมของเราชุ่มชื้นนะคะ และยังมี Silk Essence ช่วยเคลือบปกป้อง และก็บำรุงเส้นผมของเราในขณะทำสีอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย Liese Hair Color แอล พี สี่ Sweet Apricot Liese Hair Color Developer แอล พี Liese Rinse Off Treatment ถุงมือหนึ่งคู่ โอ้โห คู่มือเป็นภาษาไทย อ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ละเอียดมาก ขั้นตอนแรกใส่ถุงมือ หลังจากนั้นก็ผสมน้ำยา แล้วก็ปิดฝา แต่ย้ำนิดนึงนะจ๊ะ ห้ามเขย่าเด็ดขาด แค่เราพลิกคว่ำขวดไปมาแบบนี้ประมาณ ห้า ครั้ง เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นฝาสีชมพู นี่ พอเปลี่ยนเป็นฝาสีชมพูแล้วนะคะ เวลาที่เราใช้งานไม่ได้กดจ้ะ เราใช้วิธีการบีบที่ขวดได้เลย แล้วก็ไม่ต้องเอียงขวดนะคะ บีบแบบนี้ได้เลย ไม่เชื่อดู นี่ โอ้มันง่ายนิดเดียวเลย โอ้พระเจ้าจอร์จซาร่ามันยอดมาก เราได้โฟมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ชโลมให้ทั่วศีรษะค่ะ เริ่มจากตรงกลางกันเลย เฮ้ อย่าลืมนะจ๊ะ นวดเบาๆก็พอ ห้ามเกาเด็ดขาด เนี่ยเห็นป่ะว่าโฟมมันไม่ย้อยลงมาโดนหน้าเราเลยอ่ะ เออ เป็นการทำที่ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนด้วย นี่เห็นไหมโฟมก็จะเหนียวเหนียวอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ไหลเหมือนพวกฟองสบู่ไหลลงมาเลอะตัวเรานะคะ มันก็จะอยู่ติดผมของเราอย่างนี้ไปเลย หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยไปล้างออก สามสิบ นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เดี๋ยวเราจะล้างออกกันด้วยแชมพู แล้วก็ Liese Rinse Off Treatment ตัวนี้ ตามด้วย Liese Rinse Off Treatment ช่วยให้ผมนุ่มลื่นและไม่พันกัน เสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นไหมสีนี่ติดดีดี ลองเทียบกับกล่องดู นี่ เห็นไหมเขาจะมีตารางให้เทียบ สีตรงกับกล่องเลย นี่ เห็นเปล่า ถ้าสีผมเข้มก็จะได้โทนสีออกมาประมาณนี้นะคะ ทำให้เราไม่ต้องมานั่งจิ้นว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วสีผมฉันจะเป็นอย่างไหนนะ ดูตามกล่องได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพเส้นผมนะคะ เป็นการทำสีที่ดีมาก คือไม่รู้สึกว่าผมเสียเลย เนี่ย จับไปแล้วก็ลื่น แล้วก็ไม่พันกันด้วยนะคะ ปลายผมก็ไม่แห้ง มาเรื่องกลิ่นกันบ้างค่ะ กลิ่นเนี่ยก็ไม่ฉุนเหมือนพวกน้ำยาทำสีผมทั่วไปนะคะ คอยดูนะ นี่ถ้าอีกสองเดือนนะ โคนดำขึ้นมาใหม่จะจัดอีกสักกล่องหนึ่ง จะบอกว่าประหยัดมากนะคะ กล่องหนึ่งแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท ทำง่ายง่าย ทำที่บ้านก็ได้ไม่ต้องให้ใครช่วยเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ facebook dot com slash lise thailand และ ดับเบิลยู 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 ดอท lise easy diy dot com นั่นเอง และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สามารถไปสอยได้ที่ Tops Watsons และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ
โอเคปะ